พระพุทธโอวาทสามข้อที่ทรงประทานแก่พระมหากัสสปะว่าอย่างไรบ้าง พระโอวาทสามข้อว่าดังนี้ หนึ่ง กัสสปะท่านพึงศึกษาว่าเราจักเข้าไปตั้งความละอายและความยำเกรงไว้ในภิกษุทั้งที่เป็นผู้เฒ่า ทั้งที่เป็นผู้ใหม่ ทั้งที่เป็นปานกลางอย่างแรงกล้า ข้อที่สอง เราจักฟังธรรมอันใดอันหนึ่งซึ่งประกอบด้วยกุศล เราจักเงี่ยโสตฟังธรรมนั้น พิจารณาเนื้อความ สาม เราจักไม่ละสติเป็นไปในกาย คือพิจารณากายเป็นอารมณ์